อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ How to Bannerlord Bannerlord เล่นยังไงนะครับ เป็นซีรีส์ที่ผมจะสอนเทคนิคในการเล่น Bannerlord นะครับ เทคนิคต่างๆ เพื่อให้ทุกคนมีชีวิตอยู่รอดตั้งแต่เป็นยาจกจนกระทั่งเป็นราชานะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิป คาวราเดียการบัญชีนะครับ หรือว่าสอนบริหารเมืองโดยที่เราไม่ใช้ smithing นะครับ หลายคนอาจจะใช้ smithing บ่อยจนเบื่อแล้วอยากเล่นแบบดีๆบ้างนะครับ นี่ผมไม่มี smithing นะครับ ลูกน้องทุกคนก็ไม่มี smithing นะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า นี่คือเงินนะครับ เราสามารถเลื่อนมาชี้ตรงนี้ได้นะครับ นี่รูปเหรียญเห็นไหม อย่างอันแรกจะเป็นรายรับนะครับ จากพวกภาษีหมู่บ้านนะ อันที่สองจะเป็นรายได้จากเวิร์กช็อป อันที่สามจะเป็นค่าจ้างทหารนะครับ อันที่สี่จะเป็นส่วยที่จ่ายให้กับเมือง อันที่ห้าจะเป็นเงินค่าเกณฑ์ทหารใหม่มาเพิ่ม เราสามารถกด alternate ได้นี่เพื่อจะดูเขาเรียกบัญชีโดยละเอียดนะ <laughs> หรือว่าจะกดหัวสิงโตนะครับ ตรงนี้ก็ได้หรือ hotkey เป็นตัว L นะก็จะมีหน้า Finance นี้ขึ้นมาบอกเหมือนกันว่าเงินเข้าเท่าไหร่ เงินออกเท่าไหร่ อ่าคาดว่าจะเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่อย่างเงี้ย เข้า ห้าหมื่นแปดพัน ออก สี่หมื่นแปดพัน อ่าคาดว่าจะบวก เก้าพัน อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นต่างบอกเราเนาะอย่างแรกเลยคือรายรับอ่าหลายคนถามว่ารายรับหาจากไหน ทุกคนก็คงรู้แล้วแหละ เราหารูทไปขาย ตบโจรได้แล้วก็เอาของมาขาย อ่า นี่เห็นไหม เรากด shift ขายทีละห้ากด control ขาย stack อ่ากดคลิกขายทีละหนึ่งอ่าเมืองก็จะมีเงินจำกัด แล้วกดไปเลยนี่ อย่างสมมุติว่า ถ้าเงินติดลบเราจะได้แค่นี้แค่จำนวนเงินที่เมืองมีนะครับ ที่ติดลบก็จะเสียฟรีไปอ่าตรงนี้เป็น reset กดไปปุ๊บค้างนิดนึงอ่าโอเค อย่างที่สองวิธีการหารายได้คือการสร้างคาราวานนะครับ สร้างคาราวานยังไงเราเข้าไปที่เมืองนะ หาคนที่มีคาราวานเนี่ยอย่างคนเนี้ยโซเอลัสนะครับกับพาริซอร์เนี่ยมีคาราวานหมดเราคุยเข้าไปเลยกด คุย
I offer you my loyalty.
อ่าเราก็บอกว่านี่เราอยากจะตั้งคาราวานจากเมืองนี้จึ๊กมันก็จะบอกว่าเอ๊ะมีคาราวานค่าตั้งหมื่นห้านะ เราจะเอาหรือเปล่า ถ้าเกิดเรากดอันนี้มันก็จะให้เลือกว่าจะให้ใครเป็นหัวหน้าคาราวานนะครับ หัวหน้าคาราวานเนี่ยควรจะมี skill พวกขี่ม้า scout กับ trade นิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวผมไปบอกในคลิปอื่นแล้วกันนะ นี่เป็นแค่คร่าวๆนะครับ คาราวานมีอยู่สองแบบแบบธรรมดากับแบบแพง ถามว่าแบบแพงดีกว่ายังไง ทหารเก่งกว่า แต่ว่าคาราวานพอใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะเปลี่ยนกลายเป็นทหารธรรมดาอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าใช้คาราวานรุ่นถูกดีกว่านะครับอ่าหรือว่าถ้าเกิดใครรวย บอกว่าผมรวยอยากจะใช้คาราวานของแพงก็ไม่ขัดนะครับ อย่างที่สามวิธีการหาเงินนะครับ เรากดหน้า clan เหมือนเดิมนี่เรามาดูกันได้ แล้วก็กดนี่อาร์เธอร์นะครับเวิร์กช็อป อ่า เวิร์กช็อปเนี่ยคือเราสามารถไปซื้อพวกเวิร์กช็อปตามเมืองได้เห็นไหมครับ พวกนี้จะเป็น passive income หมดเลย ยิ่งเมืองรวยนะครับ เราจะยิ่งขายของได้แพง อ่า ดูนี่อย่างเซลนอนเนี่ยเจ็ดร้อยอ่า มารุนัทห้าร้อย สี่ร้อยนะครับ แค่มารุนัทนี่ก็เกือบพันแล้วนะ อ่า เห็นไหม เพนคานอกถูกหน่อย อ่า เซลนอนขายผ้าลินินนะครับ ลินินขายแพง อ่า เจ็ดร้อย ถามว่าเวิร์กช็อปทำยังไงครับ เข้าเมืองเหมือนเดิม อืม เราดูว่าใครเป็นเจ้าของเวิร์กช็อปนะอย่างคุณเพดิซอร์คนนี้เป็นเจ้าของ wood workshop นะครับ เรากดคุยกับเขาใหม่ นี่ เราต้องการจะซื้อเวิร์กช็อป อ่า เขาก็จะบอกราคามา ที่ราคาเวิร์กช็อปที่นี่แพงนะครับ เพราะว่าเมืองมั่งคั่ง ยิ่งเมืองมั่งคั่ง ราคาเวิร์กช็อปจะยิ่งแพงนะ ถ้าเกิดใครสงสัยเรื่องเวิร์กช็อปก็ไปดูในวิดีโอเวิร์กช็อปของผมได้ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ วิธีหาเงินอย่างที่สาม หน้า clan เหมือนเดิม ไปที่อาร์เธอร์ อ่า อาเล่ อาเล่นี่คือเราคุมซ่องโจร คุมซ่องโจรคืออะไร เราเข้าไปในเมือง เรากดเดินในเมือง อ่า ไหนนะ นี่ take a walk ไปเลย เสร็จปุ๊บ เราดูหา เนี่ย เห็นแดงๆไหมอ่ะ clearing waterfront น่ะ อ่า โอเค เดี๋ยวผมเดินไปตบกับเขาแป๊บ เราก็เดินมาคุยกับโจรนะครับ เราก็จะบอกว่าทำไมดูหน่อยไงเสือกไร เราก็แบบไม่รับคำสั่งเว้ย แล้วก็แบบตบแม่ง เป๊ะ นี่ กูวะกูวะ หมดยังวะ ลูกน้องกูหลับไปแล้ว โอเค อ่า นี่ แล้วมันก็จะขึ้นตอนนี้มาครับ พอเราตบโจรหมดแล้วเนาะ มันก็จะขึ้นว่า อ่า ชนะแล้วต้องการจะคุมซ่องนี้ไหม แต่ว่าลูกน้องผม skill roguery ไม่ถึงนะครับ อ่า มันก็จะคุมไม่ได้ เราจะให้ลูกน้องคุมซ่องโจรพวกนี้ได้นะครับ แล้วพอเราคุมได้เนี่ย มันจะมาขึ้นในนี้ นี่ มันจะมาขึ้นในนี้ ต้องให้ลูกน้องที่มี roguery สามสิบคุมนะครับ แต่ว่าผมไม่มี <laughs> ก็เลยให้คุมไม่ได้ โอเค นี่คือวิธีหาเงินอย่างที่สาม คุมซ่องโจรนะครับ ถัดมารายได้สุดท้ายคือรายได้จากเมืองครับ นี่ แอบนี่ fief คือเมืองของเรานี่จะเห็นว่ารายได้นี่ก็บวกไหม ยิ่งเมืองมั่งคั่ง จะยิ่งรายได้ภาษีเยอะนะครับ มีมารุนัทความมั่งคั่ง หนึ่งหมื่นสามร้อย นะครับ ภาษี สามพันหกร้อย อ่า บวกของหมู่บ้านนิดหน่อย อ่า ลบหักค่าจ้างทหาร อ่า ก็จะเหลือเท่านี้ หลายคนอาจจะสงสัยนะครับ ว่าปั้นเมืองให้มันมั่งคั่งอย่างนี้ได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเอาไว้เนาะ สอนวิธีปั้นเมืองนะครับ วันนี้ผมกำลังปั้นอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะ อันนี้คือที่ปั้นแล้ว หนึ่งหมื่นสามพัน นะ เอ้ย หนึ่งหมื่นสามร้อย นะครับ นี่ อันนี้กำลังปั้นอยู่ แปดพันห้าร้อย นะครับ เวลาเมืองเรามั่งคั่งแล้วเนี่ย มันจะได้ภาษีเยอะนะครับ เราจะสามารถเอาภาษีที่ได้มาจ่ายค่าจ้างทหารได้สบายมาก อ่า เห็นไหม บวก หกหมื่น นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเห็นรายรับไปแล้ว เราไปดูรายจ่ายกันบ้าง รายจ่ายเนี่ยจะมีค่าจ้างทหาร อ่า เห็นไหม แล้วก็ค่าส่วย แล้วก็ค่าเกณฑ์ทหารใหม่นะครับ ส่วยคืออะไร ส่วยคือเวลาเรากดสงบศึกเนี่ยครับ มันจะบอกว่าเราจะจ่ายส่วยเท่าไหร่ต่อวัน ส่วยพวกนี้จะหารกันจ่าย ทุกคนช่วยกันหารจ่ายนะครับ มีตังเยอะก็จะโดนหนักหน่อย มีตังน้อยก็จะจ่ายน้อยหน่อยนะครับ พอเรารู้รายรับรายจ่ายแล้วเนี่ย เราก็มาดูวิธีการลดรายจ่ายก่อนเลย อย่างแรกลดค่าจ้างทหาร จ้างทหารไหน ค่าจ้างทหารในตี้เรา นี่เห็นไหม Daily Party Wage นะครับ ค่าจ้างผม ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบหก นี่คือค่าจ้างทหารนะครับ ผมมี skill ลดค่าจ้างทหาร Frugal กับ Efficient Campaigner นะครับ อยู่ตรงนี้ Steward ยี่สิบห้า Frugal นะครับ ลดค่าจ้างทหารในปาร์ตี้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Steward หนึ่งร้อย Efficient Campaigner นะครับ ลดค่าจ้างทหารในปาร์ตี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนที่เราอยู่ในกองทัพเท่านั้นนะครับ กองทัพคืออะไรนี่ กดตั้งทัพนะครับ เรียกคนมาจะทำให้เราจ้างทหารได้ถูกลง ถ้าเกิดผมกดออกจากทัพเนี่ย ค่าจ้างที่ลบ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก อันนี้ครับ ก็จะหายไป กลายเป็นว่าผมเป็น ห้าพันสี่ร้อยยี่สิบหก ลบ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เท่านั้นเอง <laughs> รับรองว่าจ่ายกันอ้วกนะครับ ยิ่งเรามี ยิ่งหัวหน้าปาร์ตี้ทุกคน ลูกน้องเราเนี่ยมี skill Frugal กับ Efficient Campaigner นะครับ ก็จะลดค่าจ้างเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะคนละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเยอะอยู่นะครับ อันต่อไปเป็นการลดค่าจ้างทหารในเมืองกับทหารเกณฑ์นะครับ อ่า นี่ เรามาจำกัด เราสามารถกดปาร์ตี้ อ่า เรามาดูนี่คือค่า นี่คือหมวดทหารในเมือง garrison นะครับ เราสามารถจำกัดปาร์ตี้ได้ จำกัดค่าจ้างได้ ไม่ใช่จำกัด แล้วก็จำกัดการเกณฑ์ทหารได้ด้วย นี่นะครับ ตรงนี้คือถ้าติ๊กถูกไว้ อ่า ทหารจะเกณฑ์เพิ่มขึ้นมาวันละคนนะครับ อันนี้ถ้าเกิดติ๊ก unlimited ไว้ก็คือค่าจ้างไม่จำกัดนะฮะ สามารถบานปลายไปได้ มีอันที่ค่าจ้างเยอะไหม ไม่มีนะครับ ผมผมคุม อ่า นี่นี่นี่ ค่าจ้างมันจะเยอะไปเกินได้ แต่ถ้าเกิดเราจำกัด ตันที่ สองพัน เราสามารถสไลด์ ให้ลงมาเหลือร้อยเดียวก็ได้นะครับ หรือว่า เห็นว่าค่าจ้างเดิมเท่าไหร่แล้วเอ้ยไม่อยากให้เกินนี้แล้วก็เลื่อนเลื่อนไป สามพันสามพันสี่เงี้ย มันก็จะจ้างคนจนเต็มค่าจ้างอ่าแล้วก็จะ ไม่จ้างเพิ่มแล้ว แล้วก็จะไม่อัปเกรดทหารด้วยนะครับ ทหารเนี่ยจะอัปเกรด แบบอัตโนมัติ ถ้าเกิดเรามี Training Field นะครับ นี่ Training Field จะอัปเกรดทหารไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดไม่มีทหารไม่อัปเกรดนะครับ ยิ่งทหารอัปเกรดยิ่งตังเพิ่ม อันถัดไปคืออย่าอัปเกรดทหารเราเองซีซัว ว่าบางอันเป็นทหารเด็กๆนะครับ หลายคนอาจจะโอ๊ย เราทหารอัพเวลได้ปุ๊บกดอัพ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 ไปเลยอัพจนเต็มนะครับ จะเห็นว่าค่าจ้างสิบเจ็ดนะครับ จากค่าจ้างแบบสามบาทอะไรเงี้ย คนละสามบาทนะร้อยคนสามร้อยนะครับ ถ้าเกิดเรากดอัพจะเป็นค่าจ้างสิบเจ็ด ร้อยคนพันเจ็ดถามว่า จะหาตังค์จากไหนมาถมนะครับ ตอนแรกๆรับรองว่าหาไม่ทันแน่นอนนะครับ อันต่อไปจะเป็นการลดค่าจ้างทหารในปราสาท ถามว่าอ้าวเราเราจะลดทหารค่าจ้างทหารในปราสาทยังไงนะครับ เราสามารถลดค่าจ้างทหารในปราสาทได้จากการอัปเกรดปราสาทอันนี้ Castellan Office นะครับ จะมีสามเลเวล ลดค่าจ้าง สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ เราสามารถแต่งตั้งเจ้าเมืองเพื่อลดค่าจ้างทหารได้อีก ลดยังไงบ้าง skill ดาบสองมือ Berserker นะครับ นี่ลด ค่าจ้างทหาร สิบเปอร์เซ็นต์ นะ หอก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า Standard Valor นะครับ ลดค่าจ้างทหารราบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จากธนู ธนู หนึ่งร้อยห้าสิบ แอบ Hunter Clan นะครับ ลดค่าจ้างทหาร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Skill Steward ห้าสิบ Drill Sergeant นะครับ ลดค่าจ้างทหารในเมืองนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ skill ถัดมานะครับ ที่จะลดค่าจ้างทหารในปราสาทได้คือ Stiffer Upper Lip นี่ลดค่าจ้าง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับ ถ้าเกิด combo Stiffer Upper Lip กับ Castellan Office นะครับ ลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าจ้างทหารโคตรถูกนะฮะในปราสาท แต่ว่าเราต้อง แต่งตั้งเจ้าเมืองทิ้งไว้ ส่วนใหญ่ผมว่าไม่น่าจะมีใครได้แต่งตั้งหรอก อัปเกรด Castellan Office ก็พอนะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นวิธีการเพิ่มรายได้นะ เพิ่มง่ายที่สุดเลยคือนโยบายอาณาจักรครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในอาณาจักรแล้วเนี่ยเรากดนโยบายได้เลย ถ้าเป็นราชายิ่งเพิ่มได้เยอะนะครับ ถ้าไม่ใช่ราชา เพิ่มได้แค่ road toll นะครับ ถ้าเราไม่ใช่ราชา เพิ่มภาษี สามเปอร์เซ็นต์ จาก road toll หรือว่าค่าผ่านทางนะครับ ถ้าเกิดเราเป็นราชาแล้วเนี่ยเราจะเพิ่มได้เยอะขึ้นอีก อ่า เราเพิ่มได้จาก Land Tax เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ State Monopoly เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม จ่ายให้ราชาเท่านั้นนะครับ พวกนี้ มีแค่ road toll เท่านั้นที่จ่ายให้เจ้าเมืองนะครับ นี่ Land Tax State Monopoly อ่า Debasement of Currency นี่เพิ่ม หนึ่งร้อย ดินาร์นะครับ หรือเพิ่มทอง หนึ่งร้อย ตามจำนวนเมืองที่เรามีในอาณาจักรนะครับ ไม่ใช่เมืองของเราอย่างเดียว แล้วก็ Crown Duty อ่า อันนี้จะเป็นเหมือนสินค้า Duty Free อะไรพวกนี้ครับ แต่ว่าอันนี้มี Duty นะครับ หรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มเพื่อจ่ายให้ราชานั่นเอง เวลากดอันนี้แล้วเนี่ย ขายของในเมืองจะโดนกดราคาหนักเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ซื้อของจะแพงขึ้นไปอีกเพื่อเอา ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมาจ่ายให้ราชานะครับ แล้วก็ War Tax ภาษีสงครามครับ ก็รีดภาษีครับ เอาง่ายๆก็รีด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากทุกเมืองนะครับ ถ้าเกิดใครสงสัยว่าทำไมผมไม่ใช้พวกนี้เลยให้ไปดูใน ซีรีส์อธิบาย กฎหมายอาณาจักรนะครับ จะมีอธิบายอยู่เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้เนาะ โอเค หลังจากที่เราลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าจะสามารถ balance รายรับกับรายจ่ายของ อ่าปาร์ตี้ได้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นโบนัสเล็กน้อยนะครับ จะมีแค่สี่เมืองที่มีสี่หมู่บ้านนะครับ มีเซลนอน มาลูนัส จากุราน อ่า แล้วก็ซานาร่านะครับ ถามว่าสี่หมู่บ้านสำคัญยังไง เมืองที่มีสี่หมู่บ้านจะโตเร็วที่สุดครับ ดูอย่างซานาร่าดี หมื่นสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับ อันเนี้ยจะเป็นเมืองที่รวยที่สุดของอาเซไล ถ้าเกิดอยากยึดเมืองเดียวแล้วก็ จ่ายค่าจ้างกองทัพได้เลย แนะนำเมืองนี้ครับ ซานาร่า ครับ แล้วก็จะมีจากุราน จากุรานตรงนี้จะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกไฮเอานะครับ เมืองของวาแลนเดีย จากุรานกับปราเวนดาปันอะไรพวกนี้จะมีปัญหาไฮเอาค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะว่าตรงนี้จุด spawn hideout เยอะนะครับ ส่วน บาทาเนียส่วนใหญ่จะตายก่อนนะครับ เมืองดีจริงแต่ว่าบาทาเนียไม่ค่อยอยู่ใช้ฮะ มารูนัสกับเซลนอน อ่า อันนี้คือสี่เมืองที่จะมีสี่หมู่บ้านนะครับ จะทำให้เมืองโตเร็วที่สุดเนาะ อ่า ก็หวังว่า คลิปนี้จะช่วยให้หลายคนบริหาร การเงินได้โดยไม่ช็อตนะครับ สามารถจำกัด จำกัดค่าจ้างทหารนะครับ เพิ่มรายได้ลดรายจ่ายเนาะ โอเค สำหรับ คลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ